ครับ กับ167แขวงทางหลวงน่านที่ 1 กรมทางหลวงได้เพื่ออำนวยความสะดวกและปลอดภัยระหว่างการเดินทางแก่ผู้ใช้ทางในช่วงเทศกาลสงกรานต์อำเภอเมืองจังหวัดน่าน ซึ่งแขวงทางหลวงได้จัดเจ้าหน้าที่เตรียมเหตุฉุกเฉินบนทางหลวง โดยใช้ชื่อโครงการว่า โดยมีวัตถุประสงค์ในการอำนวยความสะดวกและปลอดภัยในช่วงเทศกาลสงกรานต์ในช่วงระหว่างดังกล่าวตลอด 24 ชั่วโมง
งานทั้งหมด กับก็วันนี้เป็นวันดีเดย์วันแรกนะของการที่ คือถ้าในทางของ ท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดน่านนะครับท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาล ผู้อำนวยการโรงพยาบาลน่านนะครับแล้วก็ท่านขนส่งจังหวัดมุ่งเป้า มาที่เราที่เราอยู่กันตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้
ท่านผู้ว่าครับแล้วลำดับต่อไปก็จะเชิญให้ท่านผู้ว่ามอบ ครับ ครับดูกล้องด้วยนะครับครับ โดยการนำของตำรวจทางหลวงนะครับพื้นที่แพร่น่านอุตรดิตถ์นะครับ ขบวนก็จะไป เลนบนอะไร
ครับ